เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
7:09 น.กระทรวงศึกษาธิการพร้อมเปิดเรียนตามปกติยึดมาตรฐานสาธารณสุขเคร่งครัดแบ่งพักรับประทานอาหาร3ช่วงเวลาลดแออัดขณะอนุชานาคาสายเร่งเยียวยาพระสงฆ์รับผลกระทบโควิดระบาดรอบใหม่เต็มที่ 7:25 น.กรหัวหน้าพรรคกล้าอยากเห็นฝ่ายค้านซักฟอกอย่างสร้างสรรค์ไม่ใช่แค่เวทีตอบโต้ไปมาแนะประชาชนควรได้ประโยชน์ 7:32 น.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสั่งกรมท่าอากาศยานอุ้มสายการบินจากโควิดลดค่า Landing Charge 50% จ่อชงครม.ชดเชยรายได้หน่วยงาน ล่าสุด 7:48 น.กรมอุตุนิยมวิทยาเผยเหนืออีสานอากาศเย็นลง 2-4 องศาส่วนภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาส่วนภาคใต้ฝนเพิ่มขึ้น
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup